สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หนุ่มพันปีรายงานตัวตนนะครับ วันนี้มาทำภารกิจจิตอาสานั่นเองนะครับพี่น้องครับ มางานศพ ของพี่น้องบนดอยครับพี่น้องบนดอยของเรานั่นเองนะครับ เป็นศาสนาคริสต์ครับ ทุกศาสนาก็เป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับงานศพมาแล้วครับ นี่ไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
เฮ้ยตรงกลางมันดีมันดีบอลเดี๋ยวนี้
ผ่านไปแล้วครับนี่ ไปเลยนี่
ตั้งดีเนาะ นั่น
ทุกศาสนาก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับอยู่ด้วยกัน
โอ้รถจะนั่งมาไหนแล้วเนี่ย
ช่วยเหลือกันคำว่าจิตอาสาไม่เลือกครับ ว่าศาสนาไหนก็เป็นพี่เป็นน้องช่วยเหลือทุกศาสนาแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ในป่าในเขานะครับตอนนี้ ทางไปป่าช้าก็จะอยู่ในป่าหน่อยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ